เครื่องที่มีการส่งไปให้ทางบังแจ็คที่อเมริกา เขาเรียกว่ามีการถ่ายข้อมูล
โคลนนิ่ง
ลงในเครื่องใหม่นะครับไม่ใช่เป็นเครื่องอีมี่เครื่องของน้องแตงโมไม่ใช่ต้นฉบับนะครับ แล้วก็คนที่นะครับส่งไปนะครับ ก็เป็นอดีตนักการเมืองร่วมกับคุณแม่น้องแตงโมในการส่งโทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ็ค
บังแจ็คถ้าเขาจะปลอมข้อมูลเนี่ยเขาคงไม่ส่งเครื่องกลับมาบังแจ็คได้รับข้อมูลจากใคร และใครคนนั้นเนี่ยประกาศว่าหลังเลือกตั้งแล้วเขาจะออกมายอมรับว่าเป็นข้อมูลหรือพยานและวัตถุพยานจากเขาเองหรือเครือข่ายเขาเองเนี่ยแต่เขาไม่ได้พูดบังแจ็คก็กลายเป็นแพะรับบาปไปนะครับในการถูกวางยา
สืบเนื่องจากที่พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมในฐานะหัวหน้าคณะสืบสวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์หรือแตงโม นักแสดงชื่อดังเรียกคณะพนักงานสืบสวนประชุมนัดแรกสืบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมหลังมีผู้ร้องขอให้สืบสวนสอบสวนและขอให้รับเป็นคดีพิเศษโดยผู้ร้องเห็นว่ากระบวนการดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมนั้นมีพฤติการเป็นเงื่อนงำต้องสงสัยมีเหตุให้เชื่อได้ว่าอาจมีกลุ่มบุคคลหลายฝ่ายร่วมกันบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นให้ไม่ต้องรับโทษทางอาญาหรือรับโทษน้อยลงโดยพันตำรวจตรีณัฐพลเปิดเผยก่อนการประชุมว่าการประชุมจะแบ่งหน้าที่การทำงานภายในคณะสืบสวนหรือเรียกว่ากำหนดวิธีการสืบสวนสอบสวนเพื่อตรวจสอบข้อมูลตามที่ได้มีการสืบข้อมูลมาโดยเฉพาะซึ่งก็จะเน้นไปที่การตรวจสอบตามหลักนิติวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเช่นเรื่องตำแหน่ง GPS บนเรือข้อสงสัยเรื่องผลตรวจนิติเวชที่พบมีเลือดออกที่กกหูสองข้างตัวยาบางตัวที่สงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มต่างๆรวมถึงแกะรอยภาพคลิปวิดีโอต่างๆในโซเชียลเพื่อนำมาวิเคราะห์และพิสูจน์หาข้อเท็จจริงเพราะมีการไปแชร์เป็นจำนวนมากและมีการบอกว่าตัวเองเป็นผู้ถ่ายภาพหรือจัดทำภาพสำหรับการใช้เลเซอร์จำลอง3มิติทาง DSI ก็จะลงพื้นที่ไปบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาสถานที่เกิดเหตุเป็นเหมือนการไปตรวจที่เกิดเหตุเพื่อมาประกอบกับการให้ถ้อยคำของพยานแต่ละรายโดยจะมีการล่องเรือและจะมีการใช้เครื่องมือพิเศษด้วยและจะประสานไปยังภาคเอกชนที่มีเครื่องมือที่จะมาร่วมตรวจสอบความถูกต้องนอกจากนี้จะมีการกำหนดกลุ่มพยานเพื่อสอบปากคำและเชิญมาให้ข้อมูลในสัปดาห์หน้าแบ่งเป็นกลุ่มพยานแรกพยานริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีทั้งกลุ่มคนที่รู้เกี่ยวกับภาพจากกล้องวงจรปิดหรือเห็นเหตุในวันเกิดเหตุและกลุ่มผู้ร้องที่แจ้งว่าจะมีการนำพยานอีกหลายกลุ่มเข้ามาให้คณะสืบสวนได้ทำการสอบปากคำโดยจะมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ DSI ผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายด้านเข้ามาช่วยเหลือทางด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศด้านระบบ GPS ด้านโทรศัพท์การสื่อสารด้านปฏิบัติการพิเศษด้านแผนที่ส่วนวิเคราะห์ข่าวด้านการคุ้มครองพยานด้านกฎหมายความรู้เรื่องนิติวิทยาศาสตร์และความรู้ด้านหมอและเมื่อรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นแล้วก็จะประมวลเรื่องเสนอไปที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ล่าสุดทางพันตำรวจตรีณัฐพลพร้อมคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กว่า 40 คนก็ได้พาตัวแทนสื่อมวลชนลงเรือสปีดโบ๊ทเลยค่ะที่บ้านเรือเล็กเพื่อสำรวจเส้นทาง GPS จุดเกิดเหตุในคดีแตงโมนิดาที่สำคัญและน่าสนใจจำนวน 8 จุดรวมถึงนำข้อมูลของภูมิประเทศและสภาพใต้น้ำมาประกอบโดยใช้เรือทั้งสิ้น 8 ลำเป็นเรือของกรมชลประทาน 2 ลำและเรือของ DSI 6 ลำที่จะใช้ตรวจสอบจุดต่างๆตลอดลำน้ำเจ้าพระยาโดยมีอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาร่วมสังเกตการณ์และเป็นสักขีพยานโดยเรือทั้งหมดเคลื่อนตัวออกจากท่าเรือบ้านเรือเล็กมุ่งหน้าทางทิศใต้ลอดใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์นุสรณ์ผ่านสะพานพระราม 5 มุ่งหน้าไปจุดแรกที่เจ้าหน้าที่จะเริ่มสแกนพื้นที่คือบริเวณท่าทรายใกล้เคียงกับบริษัทภูมิพิพัฒน์จำกัดซึ่งจุดนี้ได้นำโดรนบินสำรวจสแกนเหนือลำน้ำเจ้าพระยาเพื่อนำภาพมุมสูงไปประมวลเป็นภาพ3มิติเส้นทางที่เรือลำเกิดเหตุแล่นตามข้อมูล GPS เรือจากนั้นเรือได้มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ลอดใต้สะพานพระราม 7 มาจอดบริเวณกลางลำน้ำเจ้าพระยาบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 ตรงข้ามกับหน้าอาคารรัฐสภาซึ่งตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่ได้จอดให้คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและสื่อมวลชนบันทึกภาพโดยใช้เครื่องมือสแกนบริเวณโดยรอบพื้นที่รวมถึงสแกนหาวัตถุใต้ผิวแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เรือชะลอความเร็วเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องมือที่เตรียมมาสแกนทั้งทางอากาศและทางน้ำรวมถึงมาจำลองตามคำกล่าวอ้างที่มีภาพถ่ายปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของแตงโมนิดาโดยบริเวณจุดที่ตรงกับปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 เรือลำของนายแพทย์ธวัชชัยให้ความสนใจและมีการใช้เวลาลอยลำอยู่ตรงจุดนี้ถึง 15 นาทีด้วยกันส่วนทางคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้นำเรือลอยลำสำรวจตามจุดต่างๆล่วงหน้าไปตามจุดต่างๆทั้งหมด 8 จุดตามที่แจ้งกับสื่อมวลชนไว้โดยกรมชลประทานร่วมกับกรมเจ้าท่าได้ปฏิบัติการคู่ขนานด้วยการใช้เครื่องโซน่าสแกนใต้แม่น้ำเจ้าพระยาตลอดเส้นทางเพื่อนำข้อมูลใต้น้ำทั้งหมดมาประกอบกับข้อมูลของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษขณะที่ทางด้านของนายอัจฉริยะกล่าวว่าหากวันนี้มีการก่อกวนจากบุคคลภายนอกจะมีการใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของทาง DSI นำตัวออกไปและนำไปยังห้องขังของกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อรอทำการสอบสวนซึ่งก่อนหน้านี้ตนเองได้สำรวจในช่วงกลางคืนมาแล้วและได้พบว่าการสำรวจกลางวันและกลางคืนจะแตกต่างกันหากสำรวจตอนกลางคืนจะเห็นว่ามีผักมาติดที่ตัวเซ็นเซอร์จะร้องไปที่พวงมาลัยและเครื่องยนต์ซึ่งจะส่งผลให้เรือหยุดทันทีโดยทดลองถึง 5 ครั้งดังนั้นหากมีการตกเรือจริงตามที่คุณแซนและคุณแตงโมถูกใบพัดเรือจริงรับรองว่าเวลา 22:34 น.เรือจะต้องจอดทันที นอกจากนี้สิ่งที่เห็นจากการสำรวจในช่วงกลางคืนอีกสิ่งคือจะพบแสงไฟสองข้างทางที่สว่างมาก รวมถึงยังมีร้านอาหารหลายร้าน วัด โรงเรียน และชาวบ้านที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำ ดังนั้นการจะปัสสาวะท้ายเรือให้เลิกพูดได้เลย อีกทั้งห้องน้ำในเรือก็ไม่ได้เสีย ซึ่งการที่มีสิ่งของอยู่ภายในเป็นการทำตอนช่วงหลังเกิดเหตุ ดังนั้นสิ่งที่ต้องหาในวันนี้คือคุณแตงโมหายตัวไปเวลากี่โมง ส่วนความคืบหน้าข้อมูลในโทรศัพท์ของคุณแตงโมนั้นนายอัจฉริยะกล่าวว่าข้อมูลในโทรศัพท์เป็นของจริง แต่อีกหนึ่งเครื่องไม่ใช่ของจริง คือเครื่องที่ส่งไปให้บังแจ็คที่อเมริกาไม่ใช่ต้นฉบับ โดยคนที่ส่งไปเป็นอดีตนักการเมืองที่ร่วมกับคุณแม่ของแตงโม และยังได้ข้อมูลอีกว่าอดีตนักการเมืองคนดังกล่าวได้ส่งผ้าขาวของแตงโมให้บังแจ็คด้วย พร้อมทั้งบอกให้บังแจ็คส่งผ้าขาวกลับมาให้กับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ รวมถึงมีการกระตุ้นให้บังแจ็คไลฟ์สดเกี่ยวกับผ้าขาวที่ได้รับไปด้วย
โทรศัพท์นะครับ <coughs> ข้อมูลในโทรศัพท์ เป็นของจริงนะครับส่วน อีมี่เครื่อง ไม่ใช่ของจริง นะ ก็คือว่าเครื่องที่มีการส่งไปให้ทางบังแจ็คที่อเมริกา เขาเรียกว่ามีการถ่ายข้อมูล
โคลนนิ่ง
ลงในเครื่องใหม่นะครับไม่ใช่เป็นเครื่องอีมี่เครื่องของน้องแตงโม
ไม่ใช่เครื่องต้นฉบับ
นะ ไม่ใช่ต้นฉบับนะครับแล้วก็คนที่นะครับส่งไปนะครับ ก็เป็นอดีตนักการเมืองร่วมกับคุณแม่น้องแตงโมในการส่ง โทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ็คนะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาเราก็มีหลักฐานอีกนะครับว่าอดีตนักการเมืองนะครับก็มีการส่งผ้าขาวไปให้บังแจ็คโดยเรามีภาพนะครับคนที่ส่งนะครับเป็น รองโฆษกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับแล้วก็มีการส่งไปเนี่ยนะครับแล้วก็มีการบอกด้วยว่านะครับ ให้ส่งผ้าขาวกลับมาให้คุณหญิงหมอพรทิพย์นะซึ่งอันนี้เราได้หลักฐานมาหมดแล้วนะครับ
และมีการกระตุ้นให้บังแจ็คเนี่ยนะครับออกไลฟ์สด เรื่องการได้ผ้ามา
ดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังในการส่งมือถือส่งผ้าขาวไปให้บังแจ็คนะครับในการลวงโลกนะว่าเป็นผ้าของแตงโมเนี่ยนะครับก็คืออดีตนักการเมืองที่ทำกับผมเมื่อ3 ปีที่แล้วนะแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการนะครับเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่างนะแล้วก็เป็นคนที่โทรมาด่าผมเมื่อ3 ปีที่แล้วไม่ให้ผมฟ้องหลังจากที่ผมฟ้องที่ศาลนนท์ไปแล้วนะแล้วคนคนนี้มาไม่ให้ผมฟ้องนะครับแล้วก็ไปหลอกแม่น้องแตงโมว่าถ้าฟ้องแล้วคุณแม่น้องแตงโมจะโดนคดีนะครับ ได้อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดูนะครับว่าบุคคลใดนะครับที่เป็นการเอามือถือนะครับที่ไม่ใช่เครื่องต้นฉบับนะไปส่งที่อเมริกาแล้วก็ส่งผ้าขาวไปที่อเมริกานะครับเขาทำกันเป็นทีมเรามีภาพหลักฐานนะครับเรียบร้อยหมดแล้ว
ขณะที่อาจารย์ปานเทพได้กล่าวเสริมว่าโทรศัพท์ที่ส่งให้บังแจ็คมีการโคลนนิ่งเหมือนโทรศัพท์ต้นฉบับ และไม่มีใครว่าถูกสลับเครื่องตอนไหน แต่รู้ว่ามีจุดเปลี่ยนหลายจุดตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ ซึ่งในที่สุดก็ต้องสืบหาความจริงจนได้ เพราะเขาลืมไปหนึ่งข้อว่า แม้จะลบข้อมูลในโทรศัพท์ไปแล้ว แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือการกู้ Gmail และเข้าไปใน iCloud เมื่อกู้ข้อมูลได้สำเร็จทำให้ภาพที่หายไปกลับคืนมาได้ ซึ่งเมื่อคืนนี้ได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าข้อมูลถูกต้องกับความเป็นจริง แต่โทรศัพท์ถูกสลับเครื่อง
เราต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะทั้งทุกๆฝ่ายคิดหลายๆมุม นะครับข้อแรกเนี่ย บังแจ็คถ้าเขาจะปลอมข้อมูลเนี่ยเขาคงไม่ส่งเครื่องกลับมา นี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2เนี่ย บังแจ็คได้รับข้อมูลจากใคร และใครคนนั้นเนี่ยประกาศว่าหลังเลือกตั้งแล้วเขาจะออกมายอมรับว่าเป็นข้อมูลหรือพยานและวัตถุพยานจากเขาเองหรือเครือข่ายเขาเองเนี่ยแต่เขาไม่ได้พูดบังแจ็คก็กลายเป็นแพะรับบาปไปนะครับในการถูกวางยา แต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงจะเป็น คนคนนั้นที่เป็นคนหรือเครือข่ายคนคนนั้นที่ส่งมาก็ต้องถามว่าพวกเขา ได้ข้อมูลนี้มาอย่างไรหรือพยานวัตถุอย่างเหล่านี้มาอย่างไรในขั้นตอนไหนนะครับอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปให้โอกาสเขาในการชี้แจงแต่ มันจะปรากฏทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทาง DSI เขาตรวจสอบได้หมดตั้งแต่ สารพันธุกรรมนะครับของความเกี่ยวข้องของคนมันจะสืบได้ทั้งหมดแหละครับในท้ายที่สุดเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าณขณะนี้ข้อมูลในโทรศัพท์ที่กู้มาได้เราตรวจสอบบางเรื่องก่อนนะพบว่ามันสอดรับกับข้อเท็จจริงครับ